ครับ <laughs> You ไม่ต้องซ้อมหรอกจ้ะ I ไม่เอาน้องอีกคนหรอกจ้ะ I พอแล้ว
Mm.
เอาไปบริจาคเนาะ donation
Listen.
โอเค yes donation you ก็ได้บุญด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ
ถือว่า
Hello guys Melina say สวัสดี to everyone.
สวัสดีค่ะ
วันนี้
Hi bye.
เราก็จะนำ
Making a burger my making.
ยางในรถกับยางนอกรถนะคะ เข้าประกอบใส่กับรถเข็นเนาะ เพราะว่ายางในกับยางนอกรถเข็นเนี่ย เรานำไปใส่จักรยานนะคะ เพราะว่ายางเขารั่วทั้งหน้าและหลังเลยทุกคน แล้วก็สภาพยางก็คือแบบมันหมดอายุอะนะ เราก็เลยนำยางนอกยางในของรถเข็นลูกเนี้ยไปใส่จักรยานเพราะว่าไซส์เดียวกันนะคะแล้วเราก็จะประกอบกลับคืน เราก็จะนำไปบริจาคตรงนี้นะคะมาเริ่มทำกันเลย Can you get the line for mommy? The black one, honey? The black circle. ต้องพูดกับลูกแบบง่ายๆนะคะ ลูกเข้าใจง่าย Black circle, yeah,
This?
that's one. นี่นะคะทุกคน นี่จะเป็นยางในของเขานะคะ เราก็จะประกอบเข้าคืนนะ สามีบอกว่าเธอเอาไปบริจาคได้แล้ว เธอไม่ต้องเก็บไว้ แล้วอะไรเงี้ย
I get now.
ดูไซส์เดียวกันเลยนะ คะ
I get turkey now.
อันดับ แรก
I get turkey now. I get turkey now. Na na na.
เราก็ต้องใส่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้เข้าไปก่อนนะ
Swishy, swishy, swishy,
เพื่อที่จะให้แบบ
swishy, swishy.
เรานำแบบยางข้างในเข้าไปได้นะคะ
Oh.
Melina, can you give me the bag?
Okay.
Can you give me can you do that?
Okay.
Slide for mommy. No. You move then, baby. Do you move?
Hello.
It's okay. เราก็จะหา
I get children now. I get children now.
ไขควงลักษณะแบบนี้นะคะ ปากเปเปปากเปเปทั้งสองอันนะ งัดเขาออกมา ข้างหนึ่งนะคะ เอาออกมาแค่ข้างหนึ่งนะ เพื่อที่จะนำยางในเข้าไป วันๆก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะทุกคน ทยอยเอาของที่ลูกไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ออกไปบริจาค บางทีนู่นให้เราไปบริจาค Goodwill เราไม่ไปนะ เพราะว่ารถคันเล็ก คันใหญ่แกเอาไปทำงาน
I get turkey now.
ถ้าจะเอาคันใหญ่ ไป
I get turkey now.
บริจาค
Mommy.
แกก็พาออกไปนู่นพาออกไปนี่
Mommy. Mommy.
Yes honey
I did
โอเค
now.
แล้วก็พา กันลืมอย่างเงี้ย
I did now.
พากันออกไปข้างนอกแล้วก็ไม่ได้เอาแบบว่า เอาของเข้าไปใส่ อะไรนะ เอาเข้าไปใส่รถไว้อย่างเงี้ย ก็ลืมทุกคนลืม เสียเวลาเราก็เลยแบบว่า เขียนติดป้ายบอกว่าฟรีนะคะ ตั้งไว้หน้าบ้าน ไม่ถึง2 ชั่วโมงทุกคน มีคนเอาไปแล้วนะ คือดีอ่ะ เราไม่ต้องแบบ ขับรถไปกู๊ดวิวได้ยากเลยนะ คนที่เขาแบบเขาเห็นอ่ะ
Mommy.
เออก็บอกว่าลูกเขาอยู่ในไซส์เนี้ย
Mommy.
คือต้องการไม่ต้องซื้ออ่ะ
Mommy.
คือฟรีอ่ะ Yes.
Mommy, what is shaky eye?
Not sticky line baby.
It's so
คือ นี่ก็บริจาคฟรีนะคะ
busy.
รถเข็นนี้ก็คือว่าคุณก็ไปลงทุนเอาสักหน่อยเนาะ ยางในยางนอกนะ คุณก็ไปลงทุนเอาสักหน่อย แค่นั้นเอง อันนี้พวกเราซื้อมาก็ แต่ก่อนเนาะก็200-300 เหรียญนะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบ คาร์ซีทของเด็กมาด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะคลอดอะเราก็ซื้อ อยากได้คาร์ซีทนะ เพราะว่าทางโรงพยาบาลอะคือเขาจะ บอกมาเลยนะคะ ทางคลินิกที่เราไปฝากครรภ์นะเนาะเขาจะบอกเรามาเลยว่า
Mommy, how to busy?
you จะต้องมีคาร์ซีทนะ you ซื้อคาร์ซีทหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะ you ได้คาร์ซีทหรือยัง you ซื้อคาร์ซีทแล้วหรือยัง อย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบซื้อมาพร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่าราคาคือแบบว่ามันพร้อมกันนะ Yes move honey move honey
Sorry.
นี่นะคะทุกคน
Mommy!
สามีนั่งงงอ่ะ เฮ้ย ทำไม you แบบเปลี่ยนยางในยางนอกเป็นอะไรอย่างเงี้ย สามีงง เออ
Wow. Oh, bus.
ไปพูดที่ทำงานด้วยนะ ไปคุยบอกเพื่อนๆที่ทำงานด้วยนะว่า ภรรยาฉันนั่งเปลี่ยนไอ้ยางในยางนอกรถเอง ไอ้แล้วก็นั่งประกอบรถจักรยานให้ลูกเอง เสร็จตี 1ตี 2ฉันนี่ยังทำไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่คิดว่าเขาจะทำได้ เขาก็มานั่งทำแก๊ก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 ของเขา แล้วเขาก็มาสั่งฉันนะว่า เออ เอาตรงนี้ใส่ ตรงนั้นใส่อะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ยังทำไม่เป็นเลยก็บอก ถึงว่ามันต้องบอกว่าผัดก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันทำไม่เป็นงี้เอง เวลาแกจะทำอะไรอย่างเงี้ย แกจะต้องไปดูที่ YouTube นะคะทุกคน ว่าทำยังไงอะไรยังไง เรานี่แบบ ลำบากนะคะทุกคนครอบครัวลำบากเนาะ ไม่มีใครทำก็ เราก็ต้องทำเองนะคะ ถ้าเราจะเอาไปที่ร้านซ่อมก็ไกลไกลทุกคนเนอะ
No.
ไกลมาก ก็ทำเองนะคะ เห็นพี่ชายเขาทำก็ทำตามเขานั่นแหละค่ะ เขาทำแบบนี้แบบนี้มันได้ ครั้งแรกมันได้ ครั้งสองมันต้องได้ใช่ปะ <laughs> นะ ก็ทำเองทุกคน ทำเอง สามีนี่นั่งงงเลย <laughs> แล้วเราก็คิดว่าก็ทำเป็น ทำไม่เป็น ทุกอย่าง เขาจะต้องแบบ ดู YouTube นะ ก็เลยบอกว่าไหนไหนยูบอกว่ายูเป็นช่าง mechanic มาต้อง7 ปี 8 ปี ยูทำไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยทุกคน แล้วก็ละสีหน่อยเท่นะ
Mommy, I take the bus wheel.
เดี๋ยวเติมลมเดี๋ยวเติมลม เดี๋ยวเติมลมอย่างเท่เลยแหละนะ แล้วก็ไปตั้งไว้หน้าบ้านแล้วก็ติดป้ายว่าฟรีนะคะ
Mommy,
อันแรกยังมีคนเอาไปเลยทุกคน อันที่สองต้องมีคนเอาไป ให้สามให้ไปให้ทั้งหมด3อันนะคะ นะ เอาไปเลยนะคะ
Mommy, I get by myself.
ดีกว่าเราแบบ เวลาเราย้ายอย่างเงี้ย
Mommy,
เราต้องมาแบบยะ
Mommy, Mommy, I get by myself.
หอบนู่นหอบนี่ You want to do? Come on, do it.
What do?
Come on, do it. อ่ะ move here, okay? เติมลมยาง อ่ะ push it, push it,
Okay.
push it.
Okay.
อ่ะ push it, push it. F okay.
Okay. Spider?
18 18.
15?
อือฮึ แล้วไอ้นี่นะคะ ล้อวงล้อเขาเนี่ย วงล้อรถเข็นเนี่ย คดนะคะ จะมีอยู่ข้างหนึ่งที่วงล้อรถเข็นคด
Peter
เนาะ
Sweet, sweet.
เนี่ยทุกคน ก็ให้แบบ เขาไป ไอ้นี่นิดๆหน่อยๆนะคะ ไปใส่ลมยางไปหายางในยางนอกใส่ใหม่นะ นิดๆหน่อยๆบริจาคไปนะคะ เราไม่ ขายนะคะ เราไม่อยากขายเนาะ ส่วนมากแล้วเราจะนำไปบริจาคสามีจะรู้เลยว่าอีเนี่ยชอบลักของไปบริจาค เนี่ย อันนี้ก็ยางยังดีอยู่นะเนี่ย อันยางในอ่ะยังดีอยู่อันเนี้ย แต่ว่ามันชอบซึมออกนะคะ มันชอบซึมออก เนี่ยทุกคน มันก็ยังดีอยู่นะ แต่ถ้า 2-3 วันอะลมมันจะออกนะ แต่ตัวโน้นอะคือเก็บไม่อยู่ คือเราเห็นรอยรั่วแล้วแหละตรงจุกมันนะ เนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งหน้าบ้าน เอาไปบริจาค บริจาคแบบหน้าบ้านนั่นแหละนะคะคำว่าฟรีติดป้ายว่าฟรีนั่นแหละนะ แล้วก็มีคนมาเอาไป สามีบอกว่า เมื่อไหร่เธอจะเอาไปบริจาค ลูกนั่งได้ไหม บอกเขานั่งไม่ได้แล้วขาเขายาว เมื่อไหร่เธอจะเอาไปบริจาค เธอจะเก็บไว้ให้มันรกทำไม เธอชอบบริจาคไม่ใช่เหรอเพิ่นว่า ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามจ้า Thank you for you guys supporting ไม่ได้น่าเซขอบคุณค่ะ Come here Come here honey Come say ขอบคุณค่ะ ยูไม่ต้องซ้อมหรอกจ้า ไอไม่เอาน้องอีกคนหรอกจ้าไอพอแล้ว เอาไปบริจาคเนาะ donation โอเค yes donation ยูก็ได้บุญด้วย ถือว่ายูทำบุญไปในตัว yes
Hello.
Hello.
I sit down.
Sit down.